จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่เถียนสิพามาเก็บถั่วเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่เถียนสิพามาเก็บถั่วเนาะจ้าพี่น้อง ถั่วสองมือก็ได้เก็บดอกจ้า บาได้เทละสองมือแก่ไว้เนาะจ้าเนาะถั่วกับบวบหอมแม่จ้า บาได้เทละสองมือกะ กะแก่กับพ่อตำแล้วจ้าพี่น้อง พ่อได้อยู่ได้กินละจ้า <laughs> พ่อได้เก็บกินเนาะจ้าเนาะบ่ได้ปลูกหลายดอกพี่น้องจ้า หน่วยงามงามพี่น้องแม่เถียงก็เฮ็ดข้างให้เนาะจ้าเนาะ นี่เฮ็ดข้างเฮ็ดข้างทั่วเนาะจ้า คันเฮาบ่เฮ็ดข้างมันก็สิหน่วยหน่วยบ่บ่บ่ยาวเนาะจ้าเนาะ ก็ไปน้ำข้างเนาะจ้าหน่วยก็ย้อนลงก็เฮ็ดให้หน่วยให้ฝักมันงามเนาะจ้าเนาะ ก็บ่ได้คดได้งอเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดข้างให้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่เถียนสิไปเก็บถั่วก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แม่เถียนมาเก็บถั่วอีกแล้ว <laughs> พ่อตำไว้ไว้พี่น้อง มือสองมือกับพ่อตำได้จ้านี่ เดี๋ยวแม่เถียนเก็บถั่วก่อนเด้อจ้า เก็บถั่วไปน้ำกันนะจ้าพี่น้องจ้า เก็บถั่วไปไอ้ กินไส้แรงอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ไม่ได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้อง เก็บไปไอ้ ฝากไปต้อนพี่น้องน้ำนะจ้าเนาะ ไปให้พี่น้องกินน้ำพี่น้องจ๋ามึงดู นี่แต่ฝักงามๆเด้อจ้า แม่เถียงก็เฮ็ดข้างซักข้างให้เนาะจ้าเนาะก็ขึ้นไปน้ำข้างเนาะจ้า ขึ้นไปน้ำข้างก็ย้อนลงมากับฝักงามแม่จ้าพี่น้องจ๋ากันเฮาบ่ซักข้างให้กะ หน่วยขดหน่วยงอเนาะจ้าเนาะบ่มีข้างขึ้นมันก็หน่วยฝักบ่งามเนาะจ้าเนาะ แม่เถียงก็เลยเฮ็ดข้างให้จ้า แม่เถียนเก็บถั่วก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหน่อยหลายแม่เถียนสิเอาให้ไปเอาไอ้ไปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แม่เถียนสิได้หลายบ่มื้อนี้ แม่เถียนเพิ่งเก็บไปไอ้ ว่องสองมือที่แล้วล่ะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แม่เถียนสิได้หลายซ้ำใดเนาะจ้าเนาะแม่เถียนเก็บก่อนเด้อพี่น้องจ้า แม่เถียนเก็บถั่วก่อนจ้า มาเอาถั่วไปตำเด้อจ้า เดี๋ยวแม่เถียนเก็บก่อนเด้อ เก็บถั่วก่อนนะคะ ถั่วกำลังงามกำลังพอดีจ้ะกำลังพอตำดีๆล่ะพี่น้องจ้า โอ้แม่เถียนเก็บตัวก่อนเด้อ โอ้ยได้มาเยอะแยะแล้วจ้าพี่น้องมึงดู ได้หลายแล้วจ้ายังบ่เบิดอยู่จ้าพี่น้อง ยังยังเยอะอยู่จ้า ยังไม่หมดนะคะ เป็นหน่วยดีดีปลูกหน่อยๆแม่จ้านี่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ เป็นหน่วยดีดี คันเฮาบ่เฮ็ดข้างให้ก็บ่มีหม่องขึ้นกัน เฮ็ดให้ฝักบ่งามเนาะจ้าเนาะ นี่ เก็บถั่วมาเอาถั่วไปตาม นี่จ้าถั่วแม่เถียน เดี๋ยวแม่เถียนเก็บไอ้บวบก้อนเนาะพี่น้องจ๋าแม่เถียนเอาบวบก้อนเด้อจ้าเด้อถั่วได้แล้วจ้ามื้อนี้ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋าหมู่บ้านมื้อก้อนแม่เถียนเก็บไปมื้อก้อนนี่จ้า เดี๋ยวแม่เถียนเอาถั่วก้อนเด้อจ้าเด้อ แม่เถียนขึ้นเอาบวบก่อน <laughs> บวบได้ขึ้นเอาพี่น้องเอ้ยมันขึ้นต้นไม้แม่จ้า บวบอยู่ทั้งต้นไม้พี่น้องจ้า แม่เถียนขึ้นต้นมะม่วง <laughs> แม่เถียนขึ้นต้นม่วงพี่น้องเอ้ย แอล แอลโอ้ย อ่านคอนเทนต์ตัวหัวบวบ บวบอยู่ทั้งต้นไม้จ้า โอ้ย ขึ้นต้น ขึ้นต้นบักม่วงเอาพี่น้องเอ้ยบักบวบอยู่สูง ดึกลงมาบวบแม่เถียนหักเบิด <laughs> บวบหักเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ล่ะ บวบหักเบิดจ้า บวบไอ้บวบขึ้นต้นมะม่วงเอาพี่น้องขึ้นต้นบักม่วง <laughs> เขี้ยบวบขึ้นต้นต้นบักม่วงพี่น้องจ๋าเอาเด้อ บวบหอมจ้า เมื่อนี้แม่เทียนก็ได้บวบกับ กับทั่วแม่จ้านี่ พี่น้องเอาบ่เอาไปตำบ่จ้าเอาไปผัดใส่หมูใส่ไข่ <laughs> แล้วแต่ผู้ใดมักสิเฮ็ดใส่อันใดก็แซ่บหมดเนาะจ้าเนาะ ทั่วยั่วๆสวยๆพี่น้องจ้า สองมือแม่เทียนมาเก็บเทียหนึ่งได้จ้านี่ พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้าเนาะเกษตรบ้านๆนะคะ <laughs> ความสุขแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วล่ะจ้า ปลูกกินเองทำเองอร่อยเองเนาะพี่น้องจ้า แม่เถียงก็ได้เฮ็ดข้างให้ละจ้าเนี่ยคันบ่เฮ็ดข้างขึ้นให้ก็หน่วยฝักบ่งามเนาะจ้าเนาะบ่มีหม่องเท้าขึ้นแหมพี่น้อง คันเฮาบ่สักข้างก็สิไปน้ำดินก็สิฝักสิหน่วยบ่งามเนาะจ้าเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดข้างให้มัน ให้มันขึ้นไปน้ำข้างแล้วก็สิได้ฝักยอดลงแบบนี้แหมจ้า ฝักยอดลงก็ได้ฝักยาวฝักสวยเนาะจ้าเนาะ แม่เถียงก็สักข้างให้เบิดเลยเดี๋ยวอีกสองมื้อแม่เถียงก็สิได้มาเก็บอีกคือเก่าเด้พี่น้องใหญ่ไว้โตไว้อีหลีน มีแต่ฝักสวยๆจ้านี่ คันเฮาเฮ็ดหม่องให้เพิ่นเท้าขึ้นเนาะจ้าเนาะมันก็สิได้ฝักสวยๆยาวๆเนาะพี่น้องจ้า อ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้าบ่มีหยังให้เบิ่งดอกพามาเก็บถั่วเนาะจ้าเนาะ <laughs> แม่เถียงกับพามาเก็บถั่วคือเก่าละสองมื้อแม่เถียงกับมาเก็บอีกแม่จ้านี่ <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แม่เถียงกับสิพามาเก็บถั่วคือเก่าล่ะอาทิตย์หน้าโอ้ยสองมื้อข้างหน้าเนาะจ้าเนาะรับชมให้แม่เถียงในเด้อจ้าเด้อ <laughs>